ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอาตี๋เหมือนเดิมนะวันนี้ก็จะมาดักเหมือนเดิมนะครับโดยใช้ปืน AR-57 นั่นเองแมปที่เราจะลงวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับแมปไล่120,000 solo no เกาะเหมือนเดิมนะครับผมไม่รู้จะเล่นปืนอะไรเดี๋ยววันนี้เล่น AR-57 ละกันเดี๋ยวเอา AR มาดักให้ทุกคนได้ดูกันเดี๋ยวผมจะพาไปดักตรงไหนก็เดี๋ยวมารอรับชมด้วยกันเลยจะล่าเซตใหญ่ได้กี่เซตวันนี้ก็เดี๋ยวมารอรับชมด้วยกันเลยครับผม แมปไล่นี่ผมไม่ค่อยรู้จักจุดดักนะผมรู้จักแค่ 2-3 จุดเองจุดที่ผมดักประจำนี่แหละเหมือนเดิมนะครับมันเป็นจุดที่ทำให้ผมรอดนะเวลาผมดักจุดนี้บอกเลยว่าผมรอดบ่อยนะตรงนี้ยิงได้ก็หนีได้เลยถ้าไม่หนีก็ดักต่อได้ ตอนนี้เวลาก็เหลือ 26 นาทีนะครับเหมือนจะมีนะครับศัตรู1ตัวนะวิ่งมาแล้วมาเปิด safe นี่ผมจะไม่ค่อยสนใจนะผมจะปล่อยเลยเพราะว่าผมรอดักยิงรอเอาช็อตยิงดีกว่าไม่ใช่เลยหรอกนะ safe ผมไม่มีไว้ผมมี safe แค่2ช่องเองไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอดักแล้วกัน เท่าที่ผมได้ยินเสียงน่าจะมาแค่1ตัวเองนะ มิกกี้เมาส์ด้วยเดี๋ยวดึงปืนก่อนละกัน เนี่ยทุกคนเป็นไหมมันค้นของอัตโนมัติเลยผมไม่รู้ว่าจะไปตั้งค่าจุดไหนนะ คนไหนรู้ก็บอกผมทีมันค้นของเองเลย เดี๋ยวเปลี่ยนจุดก่อนนะครับเผื่อเขามีเพื่อน โอเคเดี๋ยวดักอยู่ตรงนี้เลย เหมือนจะมาแค่ตัวเดียวเองนะเนี่ย ไปออกจุด 15 นาทีหรือเปล่า หาใหญ่เลยดิ เหมือนเขาจะไปวะ เดี๋ยวเราสะกดรอยตามเขา โอ้ไปนู่นแล้วครับเห็นแวบๆ เหมือนจะไปจริงด้วย นู่นไง ยิงไม่ได้นะ กลัวไม่ตาย ไม่กล้ายิง เดี๋ยวเข้าไปใกล้อีกหน่อยละกัน ไปแล้ว โอ้โห มือลั่นครับ ตาย ปืนนี้ดีนะ MR เนี่ย EP ก่อนเนี่ยผมก็รีวิวไปแล้ว ผมก็เล่นไปละปืนนี้ ระยะยิง 160 เลย อย่างดี สวย มีกระสุนพร้อมยิง1แม็ก เก็บของแล้วกันครับ ตอนนี้เวลาเหลือ 11 นาที น่าจะไม่มีคนแล้ว มันเงียบแล้วไง สีจะฟ้าแล้ว เคลียร์ของออกเลยแล้วกัน รีเกมดีกว่าครับ น่าจะหมดแล้วแหละ เงียบแล้ว น่าจะหมดแล้วมั้ง มีอีกก็ไม่ไหวนะ เหลือ 7 นาทีเอง เราต้องรีบเคลียร์ของนะ ผมมาไว ผมมาเคลียร์ของไวหน่อย ไม่ใช่แล้วหรอก ผมเคลียร์ของไม่เก่งไง กว่าจะเคลียร์เสร็จแต่ละตัวนี่บอกเลยว่ากินเวลาไปเยอะ AR นี่ผมเอาไป กับ AJ ได้ AJ มาเล่น1กระบอก เกาะ5ทั้ง2ตัว และไอตัวนั้นก็เกาะ5กระเป๋าน้อยจังเกมนี้ โห ได้ AJ มา2บอกเลยครับคนดู ยิงไป2ตัวได้ปืนมา4กระบอก เดี๋ยวเราออกเลยแล้วกันนะครับผม ได้ LR 1กระบอก แล้วก็ SJ 2กระบอก แล้วก็ อะไรอีก AR ได้ AR อีก1กระบอก อิ่มเหมือนเดิมนะครับ เก็บไป2นะครับ ออกกันเท่าไหร่ดีเกมนี้ น่าจะ500,000อัพอยู่หรอกผมว่า โอ้ 800,000เลยเหรอ เกินคาด จุดนี้ก็ไม่ค่อยชอบเลยเกิดตรงนี้ เดี๋ยวดันไปกองฟางดีกว่า ไม่สนครับ เซฟไม่สนหรอก เราเน้นหนักนะครับ จุดมุ่งหมายเราคือดัก เดี๋ยวเจอรูมรณะ ยังน็อกอยู่เลย เดี๋ยวปลาหลอกครับ เผื่อเพื่อนเขาอยู่ในหอเขาจะได้ ระแวง เดี๋ยวผมเอาไปแค่ปืนก่อนแล้วกัน โอเค เดี๋ยวมาเก็บแล้วกัน เดี๋ยวรอดูสถานการณ์ก่อน น่าจะเต็มที่เลยแล้วนี่ เราตีกันอยู่นะ แถวบ้าน2ชั้น เหมือนจะมีตี้ออกมาดันมาแล้วนะครับ ตาย ตอนนี้นะครับมีหนูตัวหนึ่งนะครับ แอบอยู่แถวๆ กำแพง โอ้ไม่ไหว วิ่งสิจ๊ะ ไอ้ตัวนี้ผมยื้อมันตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับทุกคน มันไม่ไปไหนเลย มันจ้องอยู่ข้างกำแพงอะ ผมยิง อันนี้น่าจะเป็นเพื่อนไอ้ตัวแรกที่ผมยิงนั่นนะ ไม่ยอมออกเลย จะเหลือ6นาทีแล้วเนี่ย มันยังไม่ออกเลยตัวนี้ เจอหนูเหมือนกัน คนหรือ scav play เนี่ย ดูไปดูมาก็เหมือน scav play เนี่ยไอตัววิ่งมาเมื่อกี้ เหลือ3นาทีแล้วครับ ไอตัวนั้นมันยังไม่มาอยู่นะ โอ้ อยู่ทนอยู่อึดอยู่ทนเหมือนกันเลย เสี่ยงแล้วกันเก็บของครับ ไม่ใช่อะไรหรอกผมจะเอา dog tag ไปออก ถอดของแต่งไป เวลาเหลือน้อยแล้วไม่ทันแน่นะ ลืมล็อกแท็ก โอ้โห พนมลนแล้วลนแล้ว ตอนนี้ผมหนแล้ว เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้ว หลบด้วยที่ซ่อนหลบด้วยที่ซ่อน ฮ่าฮ่าไม่โดนสักเม็ด เสียดายว่าศพอย่างเยอะเลย เก็บไม่ได้ 400,000 ในการอยู่ ยื้อกันตั้งนานนะครับ สุดท้ายไม่ได้อะไรเลย ได้ออกมาแค่ 400,000 เอง นี่ AR ผมทำงานแล้ววันนี้ โอ้โห สุดแมปเลยพี่ ตอนนี้นะครับมันมีคนอยู่ข้างหน้าแล้วนะ ไอ้ตีนี้มันเปิดเซฟฟรีไปแล้ว ตาย M4 ครับผม ได้อยู่ หาที่ซ่อนก่อน ผมว่าเพื่อนเขาคงจะวิ่งกลับมานะ นั่นไง จริงด้วย โอ้ย รีบหาที่จอบด่วนเลยครับ มาแล้วหนึ่งตัวที่แน่ๆ มีคลื่นมาแล้ว มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้ ค่อยกระดึบครับ ค่อยๆกระดึบ อ๋อ สรุปเขาตรงไปเลยนะ ย่องสิครับ เดี๋ยวเราค่อยๆย่องไป ตายเลย หมดหรือเปล่า เดี๋ยวเคลียร์ของเลยแล้วกันนะครับผม เนี่ยมันค้นของให้ผมเองผมไม่ชอบเลยว่ะ มีอีกไหม คงจะไม่วิ่งกลับมากันหมดนะ ไปครับเราไปเคลียร์ของไอ้ตัวนั้นดีกว่า ดูสิศพนี้ปืนอะไรครับพี่ MPX MPX จริงด้วย เดี๋ยวนี้ก่อนนี้ไปเบากว่า เขายังไม่ฟาร์มเลยนะไอ้ตัวนี้ ได้ของทองมา1ชิ้นนะ โอเค มาเนี่ย เหมือนจะมีตี้มาอีกแล้วนะ ไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนเขาวิ่งกลับมาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ ตาย มันมีอะไรอยู่ตรงนี้จ๊ะ เห็นแล้วจ้า เกือบตาย มันยิงขี้เข้า มันยิงเข้าที่หน้าอกผม เหลือ1ตัวนะครับ ตอนนี้เก็บไปแล้ว3จะมาก็รีบมาทีเพี้ยน ถ้ารอดนี่บอกเลยอิ่มแน่เกมนี้ โอ้ย ไปแล้ว ไวจัดไปตอนไหนครับพี่ จบแล้ว ไม่ตายด้วย เล่นเลยละกัน ตาย หมดไหม หมดแล้วมั้ย 4ตัวละ เดี๋ยวเราทำแผลเสร็จเดี๋ยวดันออกเลยละกัน เดี๋ยวเคลียร์ของแล้วก็เดี๋ยวขยับไปข้างหน้า เดี๋ยวไปดักตรงไอ้รถแทรกเตอร์ดีกว่า เวลามันเหลือเยอะผมยังไม่กล้าไปเลย ไปเคลียร์ของเนี่ยดันไปดักตรงรถแทรกเตอร์ดีกว่า ค่อยออกเหลือเวลาน้อยๆ ไม่ประมาทนะครับผม กลัวจัดเลย ลึกขนาดนี้น่าจะไม่มีคนมาหรอกมั้ง ไหนไอ้หมอนี่หมอบยิงเรา ปืนอะไรเนี่ย M16 ว่ะ เอากระเป๋าไป ผมวิ่งมาถึงนี่นะครับ ผมเพิ่งนึกออกนะครับ ผมลืมเก็บ M16 นะครับ ดูกระเป๋าแล้ววิ่งมาเลย จบละ ไม่เป็นไร ขี้เกียจเดินนะครับ เหลือ 13 นาที เมื่อกี้ออกมาเหมือนจะมีเสียงนะ เสียงเหมือนคนคานเลยวะ บอกเลยว่ามีแน่ แต่ว่าไม่รู้อยู่ตรงไหน แต่ว่าที่แน่ๆเสียงมันคานนะ เร่งเสียงขึ้นครับ ชัดเลยมีคนคานเนี่ยนะ รอดหรือเปล่าเนี่ย เจอหนูแล้ว มีแน่ แต่ว่าอยู่ตรงไหนแค่นั้นแหละ อันนี้บอทนะ นั่นไง เป๋า32ด้วย ไหนดูเซในเป๋ามีอะไร พ่อหนุ่มคนนี้คานมาอย่างเงียบ จบที่ไม่เห็นคน โดนผมยิงหัวไปเสหัวแตกเลย มีของอะไรดีๆให้ผมเก็บบ่นี่ ไม่ชอบเลยอ่ะ มันค้นของให้ผมเองเนี่ย ของก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะ หลีกนี้ทิ้งไป เดี๋ยวเอาหลีกดำไป หนักเลยเกมนี้ เก็บไป5ตัวนะครับ ลืม M16 ไม่เป็นไร ใกล้ถึงทางออกอย่างปลอดภัยแล้ว รอดเฉย เป็นไปได้ไง เก็บทั้งตี้เลย ฟุกจัดเลยผมเกมนี้ เดี๋ยวมาดูว่าผมจะออกกันเท่าไหร่เกมนี้ AR กล้วยผมทำงานว่ะ นี่โชว์กล้วยไปหนึ่งที เดี๋ยวหาของแดงก่อน ทางผ่านพอดีเลย เดี๋ยวเปิดเซฟก่อนแล้วกัน ถึงเราจะไม่มีเซฟ 6 ช่อง เผื่อได้ไง มา ลงมา เฮ้ย มาแล้วแหละ โอ้โห แมปเงียบจัดเลยเกมนี้ อยู่ห้องบอทหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่มีเสียงปงเสียงปืนเลย เดี๋ยวเปิดเซฟนี้แล้วก็เดี๋ยววิ่งเข้าไปดูเซฟฟรีตรงนี้ก่อน รอบนอก เฮ้ย สวย ของแดงออกว่ะ ข้างนอกมันโดนเปิดไปหมดแล้วนะ แต่ว่าเซฟไม่โดนนะ เวอร์จัด
Over here!
ได้ถ้วยทองมาหนึ่งอันครับ เซฟฟรีไม่โดนเลยนะครับผม แต่บริเวณข้างนอกโดนเปิดไปหมดแล้ว อาจจะเป็นสแคปเปก็อาจเป็นไปได้นะ ทางออกเราก็อยู่ใกล้ๆนี่เลย สุดแมปนี่แหละ เดี๋ยวเราเปิดเซฟแล้วก็เดี๋ยวดันออกเลยแล้วกัน น่าจะไม่มีคนนะ มันเงียบจัดไง ออกกันดีกว่า ได้ของแดงมาหนึ่งชิ้นนะ แต่ว่าแมปเงียบโคตร ออกกันเท่าไหร่ดีครับเกมนี้ ไม่ได้ยิงใคร ได้ของแดงหนึ่งชิ้น 650,000 เลย แจ่มแจ่มแจ่ม